นะคะ เรากำลังดูแลพุงให้ยุบอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ใช้เวลานะ <laughs> เออนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้พี่ก็อ่านคลิปไปแล้วล่ะ แต่ทีเนี้ยก็เปิดเพลงองค์พ่อเนาะเพื่อให้ทุกคนมีความสุขให้ตัวเองมีความสุขนะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ก็ขออวยพรวันนี้ไปทำบุญมาแล้วนะคะ ขอแบ่งบุญนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ ทั่วประเทศนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะสำหรับใครที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้ถอดรหัสลับนะคะ วันที่เจ็ดเนื่องจากพี่นิดไปเรียนเอาความรู้กับครูแล้วก็เพื่อมาสร้างตัวตนนะคะ ตัวพี่นิดเองก็มีประสบการณ์ในด้านการขายของออนไลน์นะคะ เคยขายได้กำไรหลายหมื่นนะคะ มีอยู่มีกินจากการขายของออนไลน์นี่แหละนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขาย Apple Detox ได้เดือนละห้าร้อยซองนะคะ เจ็ดแปดเดือนนะ อืม แล้วก็มีตัวแทนมีอะไรณตอนนั้นเราหยุดขายไปนะทุกคนนะ แต่เสียดายไหมที่ตัวแทนลูกค้าก็อาจจะมีหลงเหลือบ้างไปบ้างอะไรประมาณนี้ก็ไม่เสียดายเนาะ ก็มีโมเมนต์ที่ว่าเออ ก็เคยคิดเหมือนกันว่าเฮ้ย เราขยันตั้งใจกว่าจะได้ขนาดนั้นนะสุดท้ายเราก็ รักษามันไม่ไว้ไม่ได้นะคะ อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน เราเราสร้างขึ้นมาได้ เราก็ทำใหม่ได้ค่ะทุกคนอ่ะนะให้คิดแบบนี้นะ อ่ะ เราสร้างขึ้นมาได้เราสร้างใหม่ได้นะทุกคน วันนี้ เราจะเข้ามาขายของออนไลน์มาจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ เท่านี้เราอยากจะมาเป็น ซี อี โอ ใช่ไหมหรือเราเป็นตัวแทนก็จริง แต่ถ้าเราคิดจะเป็นตัวแทนแบรนด์ไหนก็ช่าง แต่หัวใจของเราต้องคิดแบบนี้นะ อย่างตัวเราคิดเองนี้นะ เรารู้สึกว่าสินค้าที่เราเอามาขายเนี่ย มันเป็นของเราเองนะคะ เหมือนเราเป็นเจ้าของ เวลาเราสต็อกของเนี่ย เราก็จะตั้งใจขาย ตั้งใจรีวิวค่ะ ตั้งใจในที่นี้ไม่ใช่เพื่ออยากจะได้เงินลูกค้าอย่างเดียวนะ ความรู้สึกของพี่นะคะ อยากจะช่วยให้ คนที่ได้กินได้ใช้สินค้าเราเนี่ย ให้เขาหายจากอาการที่เขาเป็นเหมือนที่เราได้ใช้แล้วมันดีอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ เหมือนกันถ้าวันนี้คุณจะ มาเป็นเจ้าของแบรนด์มาเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือ จะทำอาชีพอะไรก็ช่างหนึ่งแหละ คุณต้องใส่ใจค่ะนะ ว่าคุณต้องบอกต่อเขายังไงอ่ะ นะพี่ก็พูดไม่เป็นเหมือนครูนะพี่เนี่ยจะบอกว่าเอ้ยเราพูดพูดภาษาตัวเองนะอ่ะพูดแบบแบบเป็นแบบของตัวเองนะทุกคน เราจะบอกต่อสินค้าเรากับลูกค้าเนี่ยยังไงให้เขาเชื่อใจในสินค้าเราเพื่อเขาเอาไปใช้แล้วให้เขาหายอ่ะทุกคน อ่านะสมมติว่าวันนี้เราอยากจะขายสินค้า สมมติว่าเราสั่งสบู่พิงค์เลดี้สบู่นาดาเนี่ยไปคนละสิบก้อนอ่ะ เราจะทำยังไงให้สบู่พิงค์เลดี้สบู่นาดาเนี่ยขายดีขายหมด แล้วก็ได้กำไรจากการขายแค่สิบก้อนเนี่ย พอเราได้แล้วใช่ไหม แทนเราไม่ใช้กำไรเราเอากำไรกับทุนนั้นมารวมกันแล้วเพื่อลงทุนเรทที่สูงกว่าเดิม นะหรือถ้าเรามี เงินเดือนอยู่แล้ว เราก็เอาเงินเดือนเฉียดสักพันสองพันมารวมกันเพื่อสต็อกของให้ได้เยอะมากขึ้น ทำไมเราต้องสต็อกสินค้า เพราะอะไรนะทุกคน การสต็อกเยอะ ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม มันจะมี rate กำไรที่ได้กำไรเยอะมากขึ้น แล้วมันก็สินค้าตัวนี้มันขายง่าย นะ มันตอบโจทย์แม่ๆที่คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดหรือสาวๆ หรืออย่างแม่ๆอย่างพี่นี่นะคือต้องการดูแลจิมิให้สะอาดแล้วก็กระชับ เพื่อสามีเรานั่นเองค่ะ เนาะเออ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเราก็กลัวว่าเอ้ยถ้าเขาไม่ได้กินแล้วเขาจะแบบไม่ปลื้มเราอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ถ้าใครที่มีสามีก็ต้องใช้ตัวเนี้ย อืม หลักยกตัวยกตัวอย่างเช่น วันเนี้ย เราก็ต้องหาวิถีทางว่าเฮ้ยเราจะต้องไปทำคอนเทนต์นะ อย่างไรดีให้เราขายดีขายปัง หรือเราต้องทำช่องทางไหนบ้างที่ทำให้เรามียอดขายมากขึ้น จากที่เราขายแค่ในเฟซใช่ไหม อ่ะเราก็ไปหาขายในช่อง YouTube บ้างแหละนะ TikTok บ้างแหละทำเพจขึ้นมาอ่ะหรือไป ไอ จี ไป ตรงไหนบ้างอ่ะ ที่สามารถ Shopee Lazada ที่แต่ยังยังสินค้าแบบเนี้ยไป ไป Shopee ไป Lazada ไม่ได้ เจ้าของแบรนด์ห้าม ให้ขายเฉพาะใน Facebook แล้วก็ TikTok YouTube อะไรแบบนี้ได้นะทุกคน ยกตัวอย่างเช่น พี่นิดเห็น อ่ะอะไรลูก ยกตัวอย่างเช่น พี่นิดเห็นระดับเจ้าของแบรนด์แล้วก็ คนที่เขาเป็น dealer หรือเป็นรายใหญ่อ่ะ เขาจะทำเยอะ เขาถึงได้เงินเดือนรายรายได้เดือนละแสนค่ะ เราจะเห็นเขาขยันมากๆเลย เวลาเราไปส่องเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละ คนที่สต็อกกับไม่สต็อกแตกต่างกัน อย่างพี่เคยสต็อกมากสุดคือ สองพัน กว่าบาท ก็ทำให้เรามีรายได้ที่มีอิสรภาพ มีเงินเหลือเก็บได้แล้ว ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำเลี้ยงลูกอยู่ คุณอยากจะได้กำไรอาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพัน คุณก็สามารถทำได้ค่ะ ขอแค่ตั้งใจสักหนึ่งในห้าเดือนเนี่ยนะ จากที่เราเคยทำได้นะ อ่ะ หรือเราลงทุนเป็นหมื่นเนี่ย หนึ่งในสามเดือน คุณก็สามารถขายดีขายหมด พี่ มีโมเมนต์ที่แบบนี้นะทุกคนแบบ คุณจะเป็นคนที่แบบว่าสต็อกของ แล้วทำให้คุณของคุณจม หรือว่าคุณจะเป็นคนที่สต็อกของ แล้วทำยังไงก็ได้ให้คุณรวยขึ้นรวยขึ้น หรือขายดีขึ้นขายดีขึ้นคะนะคะ อย่างตัวพี่เองเนี่ย พี่จะคิดแบบนี้ค่ะ ทุกครั้งที่พี่ตัดสินใจจะขายแบรนด์ไหนหรือสต็อกของเนี่ย พี่คิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงก็ได้ ให้ฉันขายดีขายปังนะ พี่จะเน้นขายปลีกแล้วก็ขายรับตัวแทนเนาะ อ่ะ เราจะเน้นให้เขาใช้ก่อน ให้เขาเชื่อใจสินค้าเราก่อน ค่อยให้เขามาขายนะ จะได้ไม่ต้องอะไรมากมาย อืม อ่ะถ้าสมมติเขาจะมาขายกับเราใช่ไหมเขาต้องใช้ดีก่อนอ่ะก่อนที่เขาจะมาเปิดใจหรือถ้าใครจะมาขายจริงๆก็ขอคนที่แบบว่าเออ เขาจะเขาเขากล้าทำแล้วอ่ะ กล้าคิดกล้าทำแล้วอ่ะไม่ไม่มีข้อแม้ข้อแต่ในความสำเร็จอ่ะ เขาเป็นคนที่อยากได้เงินใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องลงมือทำแต่เราการที่เราจะเข้ามาทำเนี่ยเราไม่ได้เห็นแก่เงินอ่ะเราเห็นแก่ว่าเฮ้ยเหมือนเราเป็นคุณหมอ วันนี้เราจะดูแลคนไข้ยังไงให้เขาสุขภาพดีอ่ะอ่ะแล้วก็อายุยืนด้วยอ่ะ อ่ะคุณจะเป็นหมอที่ให้ให้คนไข้หายเฉยๆหรือว่าคุณจะเป็นคุณหมอที่แบบว่าอยากจะให้คนไข้ที่แบบรักตัวเองบ้างใส่ใจตัวเองแล้วก็ หารายได้ให้กับตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้เออลองคิดดูค่ะนะคุณจะเป็นคุณหมอแบบไหนหรือคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์แบบไหนคุณจะเป็นแม่ทีมแบบไหนนะ สมมุติว่าพี่ตัดสินใจเป็นแม่ทีมใช่ไหมอ่ะ พี่นี่จะเป็นแม่ทีมแค่แบบโพสต์ ไปวันๆโดยที่เอาเอาเท่าไหร่ก็ได้ หรือพี่นี่จะเป็นแม่ทีมที่หรือว่าคุณจะเป็นแม่ทีมที่แบบว่า ไม่มีเป้าหมาย หรือว่าคุณจะเป็นแม่ทีมที่มีเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในสามเดือนฉันจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินให้ได้หาเงินเองช่วยแฟนให้ได้ หรือมีเงินเลี้ยงแม่ให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณต้อง กล้าลงทุนค่ะ วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าคุณไม่กล้าลงทุนนะคะข้อหนึ่งที่ไม่รู้ขึ้นหัวใจเราเลยค่ะนะคะว่าการลงทุนสำคัญมากที่จะทำให้เรารวยแล้วเวลาเราได้กำไรมาเนี่ยเราต้องบริหารเงินค่ะนะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ ยังไม่รู้เรื่องการบริหารเงินเราก็ไปเรียนรู้เรื่องการบริหารเงินไปดูในช่อง YouTube เยอะแยะค่ะเขาสอนเราหมดค่ะว่าเฮ้ยวันนี้คุณมีเงินเท่านี้คุณจะบริหารเงินยังไง ให้คุณมีเงินมากขึ้นมากขึ้น คุณโชคดีนะที่ได้เจอเราเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์มาไม่มีใครสอนให้เราบริหารเงินค่ะ อดีตเราก็เคยมีปัญหาเรื่องการบริหารเงินเช่นกันค่ะปัจจุบันเราจะไม่ยอมให้ตัวเองเป็นแบบนั้นอีกค่ะนะ เราจะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีเงินสต็อกของเยอะๆนะแล้วก็ให้ตัวเองเติบโตแล้วก็ให้ทีมเติบโตไปด้วยกันค่ะนะแต่ก่อนเราก็สามารถทำให้ทีมเติบโตนะขายดีขายปังทุกคน แต่ณตอนนั้นพี่นิดหยุดไง แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องไปไหนต่ออะไรยังไงตอนนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ย เป้าหมายของเราคือนะ อยากจะให้ลูกค้าอยากจะให้ตัวแทนที่ใช้สินค้าของเราเนี่ยใช้ดีเห็นผลแล้วเนี่ยอยากจะให้เขามีอิสรภาพทางด้านการเงินไปด้วยกันให้เขาปลดหนี้ให้เขามีความสุขในการใช้เงินในการมีเงินเหลือเก็บเยอะๆนะไว้เลี้ยงลูกเขาไว้เลี้ยงครอบครัวเขาอย่างมีอิสรภาพนะคะเราต้องการแบบนี้ตัวเราเองต้องการแบบนี้เราก็อยากจะส่งต่อให้คนอื่นได้เหมือนเรา อ่ะ ถึงแม้ว่าเราถึงเพิ่งปัดตัดสินใจที่เนี่ยในช่อง YouTube เนาะแต่เราทำ YouTube ของเรามานานแล้ว แต่นี้เราทำจริงจังมาเจ็ดวันนี้ละนะคะ แล้วก็จะทำต่อไปค่ะ ไม่หยุดนะคะ สำหรับใครที่พร้อมที่จะเดินเคียงข้างกันนะคะ ก็มาเลยค่ะนะเปิดบิลขั้นต่ำนะคะ ทุกคน แค่ สามร้อยบาท ก็สามารถเป็นตัวแทนได้เลยรวมค่าส่งให้เรียบร้อย เปิดบิลขั้นต่ำสิบก้อนนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้นะคะ สบู่พิงค์เรดี้ส่วนตัวนี้สบู่นาดาค่ะ เปิดบิลค่ะสิบก้อนสี่ร้อยห้าสิบกำไรสามร้อยกว่าบาท ส่วนตัวนี้กำไรร้อยสี่สิบแต่ถ้าวันนี้คุณเอาไปขายสิบก้อนแล้วเนี่ย คุณขายได้คุณขายเป็นแล้วเนี่ย คุณสามารถอัพราคา สามสิบก้อนห้าสิบก้อนร้อยก้อนได้ หรือมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าวันนี้คุณสามารถขายสิบก้อนได้ คุณก็สามารถขายร้อยก้อนสองร้อยห้าร้อยพันก้อนได้ค่ะ นี่แหละ เราที่เหลือเราค่อยบริหารเรื่องการเงิน พอคุณมีเงินเก็บมากขึ้น คุณจะเอาเงินไปทำอะไรก็ได้ที่มัน มีอิสรภาพทางด้านการเงินตัวอย่างเช่นไปทำประกันนะทำประกันไว้ให้ลูกให้ตัวเอง ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังไง หรือคุณจะเอาเงินไปออมสิน หรือคุณจะเอาเงินไปทำธุรกิจอันอื่นก็ได้ ที่มันทำให้คุณมีอิสรภาพทางด้านการเงิน คุณก็ไปมองหาที่มันมี passive อีกทางก็ได้ เนาะเพื่อนๆ เออ เราตัดสินใจว่าเออแต่ก่อนเราคิดว่าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะเราก็เลยว่าเฮ้ยเราไม่เคยมาในรูปแบบการจะเป็นเจ้าของแบรนด์เลย เรามาในรูปแบบการเป็นแม่ค้า เราก็ไม่ได้เก่งถึงระดับเจ้าของแบรนด์แต่ใจเราอะก็แค่แบบตั้งใจลงมือทำแล้วได้ สิ่งไหนที่เราควรจะตัดออกเราก็จะตัดโดยตัวเฉพาะตัวเราเองนะทุกคนเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่เราต้องตัดออกอย่างเช่นตัวพี่นิดค่ะพี่เป็นเหมือนพี่ไหม
ประเด็นคือ คือ
หนึ่งล่ะต้องอย่าแคร์อย่าแคร์คนรอบข้างมากจนเกินไป
ผมด้วยครับ
แล้วทำให้ตัวเองไม่อยากทำอะไร
อืม
ทำตัวเองให้มีความสุขหรือปล่อยวางหรือมองคนอื่นอะในแง่ดีให้มากที่สุด
แต่สักพักเดี๋ยวผมลงไปนี่
ต่อให้เขาไม่ดีกับเราก็ช่างให้มองเขาในแง่ดี
ไม่ทองแต่ว่าแต่เมื่อก่อนโรงเรียน
แล้วก็ให้อภัยเขาซะแล้วก็ลงมือทำ
มันจะเล่นตอนเช้า
ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตของเราดีขึ้น จากสินค้าตัวนี้ เราไม่ได้มาแค่เป็นตัวแทนย่อย เราไม่มาแค่เป็นตัวแทนหลัก แต่ใจเราอ่ะ ให้สื่อไปถึงเจ้าของแบรนด์เลย
แต่ผมได้โทรมา
นะคะ
ยืนที
ว่าเจ้าของแบรนด์อ่ะไปส่องไปดูค่ะเพจเจ้าของแบรนด์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเขาทำยังไงอ่ะเขาถึงลงทุนแล้วก็ทำได้ขนาดเนี้ย เราก็ไปส่อง อ่ะ มันมีกรณีที่พี่เรียนรู้กับแม่ครูมานะ เรื่องของการเป็นเจ้าของแบรนด์หรือเป็นเจ้าแม่ทีม พี่เคยเห็นค่ะ โดยคุณจะเป็นแม่ทีมที่นะในอดีตของพี่นี่นะ ดูแลแต่ไม่ดูแลไม่สุดนะเพราะเราไม่รู้เป้าหมายในตอนนั้น ตอนนี้รู้แล้ว คุณจะเป็นแม่ทีม คุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ เอาตัวแทนมาแล้วยิง ad มา พอเลิกขายพอคุณรวยแล้วคุณก็เทตัวแทนทิ้ง อ่ะ หรือคุณจะเป็นแม่ทีมที่แบบว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่แบบ จะจับมือคนยี่สิบคนเนี่ยสี่สิบคนหกสิบคนเนี่ย ไปด้วยกัน ไม่ทิ้งไม่เทกัน สัญญาใจกันคือหนึ่งปีเราไม่ทิ้งไม่เทกัน เราจะสำเร็จไปด้วยกัน หรือคุณจะเป็นตัวแทนที่มาแป๊บๆแล้วไปอ่ะ คุณเลือกเอาค่ะ ว่าคุณจะเป็นแบบไหน อย่างเช่นไม่ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว ฉันจะเป็น แม่ทีมที่แบบว่า จับมือตัวแทนของฉันน่ะ เดินเคียงข้างกันไป ไม่ทิ้งไม่เทกัน เราจะมีชีวิตที่ดีไปด้วยกัน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน พี่นี่อยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน หาเงินเองได้ นะ เยอะที่สุดเท่าที่เราเยอะได้ ก็คือเป้าหมายเงินล้านนั่นแหละนะคะ ทุกคน อ่ะ คือขอแค่ยี่สิบคนแรกอะ เอาที่คนพร้อมลงมือทำสมมุติว่าวันนี้ พี่ขายคนเดียว พี่สามารถมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ไหมได้นะคะ ที่พี่พอที่พี่ต้องการนะ แต่วันนี้ถ้าพี่มีตัวแทนใช่ไหม มาขายสบู่นาดาสบู่พิงเลดี้ช่วยพี่เนี่ย อ่ะ พี่ก็จะเบาแรงไปเยอะนะคะ สมมุติว่าวันนี้ เรา ขยันเก่งแค่นี้ เรามีคนที่เขาขยันขายมากกว่าเราอีกอะสักห้าคน เหมือนพี่เคยมีนะ แต่ตอนนี้ไอ้บีมันก็ไปคนละที่ละทาง แต่เราไม่ได้ผิดใจกันอะไรนะ อ่ะ น้องก็เปลี่ยนเฟซเปลี่ยนอะไรไปนะ เออ นะ แต่มันก็เป็นเพื่อนกันในเฟซล่ะส่องเห็นอยู่นะ แต่ไม่รู้เขาเล่นเฟซอยู่หรือเปล่า อ่ะถ้าสมมุติว่า เรามีบีเนี่ย สมมติว่ายกตัวอย่างเช่นเขาชื่อบีเนาะ อ่ะ มีบีเป็นคนเป็นตัวแทนพี่นิดคนหนึ่ง แล้วบีเนี่ยเป็นคนขยันมาก เป็นคนที่ขยันหาตัวแทนมาก แล้วขยันขาย เขาเขาเขาใช้ดี อยู่ดีเขาก็มาเป็นตัวแทน แล้วต่างคนก็ต่างขยันหาตัวแทนอ่ะ บอกเลยว่าไม่นานคุณก็ ประสบความสำเร็จได้ คุณก็ ปังได้ เหมือนพี่ห้าเดือน สามเดือนขึ้นก็ปังแล้วค่ะ นะ ก็แบบมีเงินเข้าแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วค่ะ จากประสบการณ์ที่ตัวเองทำนะ ตอนนั้นไม่รู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลอะไรเลยค่ะนะ เจ้าของแบรนด์มีแค่ว่าสอนให้แบบ โพสต์ขายแล้วก็แพ็คของส่งของทุกวัน โพสต์โพสต์สลิปโพสต์อะไรต่างๆ แบบเนี้ยนะคะ แต่เราไม่ทำเราบอกว่าเราจะใช้ความจริงใจ ของตัวเราเอาเข้าแลกโดยการที่ให้ลูกค้าเห็นเห็นโพสต์เราแล้วก็เห็นตัวเรา เดี๋ยวเขาก็ซื้อเองพี่คิดแบบนี้ แต่พี่ใช้ความเชื่อที่ว่าเป็นพี่เป็นสายภาพนะ เวลาพี่ทำงานโพสต์ขายของเสร็จใช่ไหมพี่จะมา สั่งจักรวาลโดยการที่พี่จะมาคุยกับกล่องค่ะคุยกับสินค้านะว่าเออ ให้ให้ขายดีนะให้ขายหมดนะ ถ้าเราขายดีขายหมดเราได้ตามเป้าหมายเนี่ยเราจะได้ไปทำบุญกันนะเราจะได้ไปกินอาหารอร่อยอร่อยกันนะ หรือเราจะได้ซื้อดีท็อกมาดูแลหุ่นหรือซื้อคอลลาเจนมาดูแลขานะ ให้ขาหายจากที่ขาเป็นแบบนี้อยู่อะไรประมาณนี้เราก็จะคุยกับตัวเองแล้วก็คุยกับสินค้า แล้วก็รู้แล้วมองภาพเป้าหมายของเราค่ะ ว่าถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะ มีความสุขแค่ไหน อะไรประมาณนี้จากที่มีความสุขอยู่แล้วจะมีความสุขยิ่งกว่าเดิมไปอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเนี่ยทำให้พุงอันนี้หายไป <laughs> ทุกคน อืม จริงๆแล้วคนสำเร็จอ่ะเขาอาจจะพูดเก่งกว่าเราแล้วก็ เราก็เชื่อว่าเราไม่หยุดไงคนอื่นเขาเลิกขายของออนไลน์ไปเยอะแล้วแต่เราก็ไม่หยุดค่ะทุกคนค่ะเราก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมา ปังอีกครั้งสำเร็จได้อีกครั้ง เราจะลุกขึ้นมามีอิสรภาพทางด้านการเงินโดยที่เราอยู่กับลูกที่บ้านสามารถหาเงินช่วยแฟนได้นะเนื่องจากขาพี่ไม่ไหวค่ะพี่ก็เลยคิดบอกกับว่าจะไม่ไปขายสังขยาอาจจะขายนะ นะแต่อาจจะขายสักวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยอืม จริงๆแล้วก็คือไม่อยากไปแล้วเพราะว่า แขนดำไปหมดเลยทุกคนจากที่พี่ใช้สบู่ ที่เรามาลองเทสทำแบรนด์อ่ะค่ะจนขาวแล้วนะอ่ะหน้าก็ใสกิ้งเลยกระก็ไม่มี นะคะแล้วตอนเคยใช้เนี่ยสี่ก้อนหน้าก็ใสกิ้งผิวก็ขาว ตอนนี้ผิวพี่กลับมาดำหมดแล้ว <laughs> นะตอนนี้กำลังฟื้นฟูผิวใหม่นะคะก็กะว่าจะไม่ ไม่ไปตากแดดให้ให้ตัวเองดำแล้ว <laughs> นะจนว่าจะไปหาซื้อเสื้อทรงใหม่แล้วเอาแบบที่ว่ามันปิดแขนได้ทุกคน อาจจะเป็นทรงใหม่นะ <laughs> แต่มันจะดูแก่ไปหรือเปล่ามันเป็นทรงสวยนะเป็นรูปแบบของนำเข้าแต่มันเป็นทรงที่สามารถปิดแขนเราได้อะเวลาเราเดินตากแดดมันจะได้ไม่ดำ <laughs> โดยที่ไม่ต้องใช้กันแดดอะอ่ะ วันนี้เวลาเราขายสินค้า เราต้องออกหน้ากล้องไลฟ์สดสมมติว่าเราจะขายสบู่นาดาใช่ไหมขายยังไงพี่จะแนะนำให้นะเราตีฟองนะ ถ่ายรูปก่อนใช้หลังใช้ตอนเช้าต้องล้างหน้าใช่ไหมเราก็อัดคลิปล้างหน้าหนึ่งนาทีเก้าวินาที ทิ้งไว้แล้วเราก็โพสต์ลงเฟซ พี่ยังมีสัจจะกับตัวเองเลยต่อไปนี้ฉันจะตื่นเช้าจะตั้งนาฬิกาปลุก ตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำคลิปไว้แล้วก็โพสต์ขายเยอะๆนะคะ แล้วก็วางแผนให้มัน ได้ไวๆอ่ะเข้าใจไหมทุกคนเออ ตีฟองรีวิวนะสินค้าหนึ่งนาทีเก้านาทีทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน นะแล้วก็โพสต์รับตัวแทนด้วยเราตื่นเช้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้า โพสต์พลังบวกเปิดร้านโพสต์พลังบวก แล้วก็รีวิวสินค้าด้วยตัวเองแล้วก็รีวิวทางแบรนด์ แล้วก็โพสต์รับตัวแทน หรือช่วงเย็นๆเราก็สร้างตัวตน สามทุ่มขึ้นไป เราทำคลิปสร้างตัวตน อ่ะ ทุกช่องทางนะ มันไม่ได้เหนื่อยจนเกินไป เกินความสามารถของเรา พี่นิดนะคะ เคยหาเงินขายของช่วยแม่ตั้งแต่เด็กๆค่ะนะ เคยไหมที่แบบมีความรู้สึกว่าทำไมแม่ไม่มีเงินให้เราแต่เราก็ไม่โกรธท่านแต่ก็ไม่เป็นไร นะ ต่อไปนี้เราจะเป็นคนหาเลี้ยงแม่เองนะแม่ก็เลี้ยงเรามาเยอะแยะมากมายแล้วเราก็ ไปเดินขายของแล้วก็ไปขายมาได้ก็แบ่งให้แม่หรือเคยแม้กระทั่งไปถอนกล้าเหนื่อยนะทุกคนถอนกล้ารับจ้างช่วยแม่แต่มัดไม่เป็นค่ะแต่ก็ได้เยอะมาก เป้าหมายคือต้องถอนกล้าให้ได้เท่านี้ให้ได้เงินสามร้อยอ่ะ แม่ขอสองร้อยใช่ไหมเราจะเอาไว้ให้เราคนเดียวร้อยหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าทำไมแม่นะต้อง เอาของเราไปด้วยทั้งที่เราเหนื่อยทำกว่าจะได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังคิดแบบนี้อยู่ให้เราปิดรูรั่วเลยค่ะว่า ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแล้วเราจะแบบจะเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยหาเงินให้แม่เยอะๆให้ได้อ่ะ ให้เราเป็นลูกที่ดีของแม่ให้ได้อ่ะ จะทำยังไงก็ได้ ให้คุ้มกับที่ท่านเลี้ยงเรามา ไม่ต้องให้ท่านไปทำงานลำบากอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเพราะท่านก็อายุเยอะมากขึ้นแล้วอะไรประมาณเนี้ย อืม ท่านเลี้ยงเรามา ก็เหนื่อยแล้วเราต้องมาให้ท่าน นั่งเลี้ยงลูกเราอีก อะไรแบบเนี้ย หรือเราต้องให้ท่านลำบากอย่างพี่นิดก็เคยปล่อยให้แม่ลำบากมา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ กตัญญูรู้คุณน่ะเหมือนพี่นิดนะคะ หรือมีความคิดที่ว่าเอออยากจะหาเงินให้แม่เยอะๆตอบแทนน่ะที่ท่านเลี้ยงเรามานะคะ หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่จริงใจซื่อสัตย์ โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าถ้าลูกค้าโอนเงินมาให้เนี่ยเยอะๆเนี่ยคุณก็ต้องส่งของให้ลูกค้าจริงนะคะ ถ้าใครจะมาทำงานกับพี่หนึ่งเนี่ยคุณต้องเป็นคนหนึ่งที่จริงใจซื่อสัตย์กับลูกค้ามากๆเลยค่ะพี่ถึงจะรับนะคะอ่ะ เขาโอนเงินให้คุณคุณต้องส่งจริงนะ คุณต้องบริการลูกค้าไม่ด่าลูกค้าด้วยค่ะ อ่ะมีอะไรก็ต้องค่อยๆคุยกันหรือมีทีมงานเนี่ย เราก็ เออ กล่าวว่า เหมือน พี่ต้องสร้างตัวตนในเพจใช่ไหมทุกคนต้องเข้ามาเรียนอ่ะ ถ้าใครที่มาทำกับเราทุกคนต้องมาเรียนสามทุ่มขึ้นไปอ่ะ มาเรียนเอาความรู้พลังบวกไปใช้แล้วก็ไปสร้างตัวตน อ่ะหรือเราก็ต้องไปคุยกันในกลุ่มอีกทางหนึ่งอ่ะในกลุ่มเราก็ต้องแบบ มีการประชุมกันนะคะ ทุกอาทิตย์ก็ได้นะคะ เพื่อให้เราขายดีขายปังยกทีม พี่ได้เห็นค่ะตั้งแต่แบรนด์แรกแล้วเขาจะสอนค่ะ พอถึงเวลาค่ะค่ำมาเขาจะไลฟ์ไลฟ์ในกลุ่มเลยนะ ไลฟ์ในกลุ่มสอนตัวแทนค่ะ อ่ะหรือไลฟ์ในเฟซนี่แหละ แล้วก็บอกให้ตัวแทนอ่ะ เข้ามาเรียนเขาก็จะมาสอนอะไรประมาณเนี้ยนะ เราต้องทำกันแบบนี้ถ้าคุณอยากยอดขายปังๆอ่ะ เราเห็นตั้งแต่แบรนด์แรก ยันแบรนด์สุดท้ายอ่ะเขา train เฮ้ยเขามีระดับธุรกิจร้อยล้าน แต่เขา train ตัวแทนแบบดีมาก ไม่แปลกใจทำไมเขาถึงมียอดธุรกิจ หลายร้อยล้านอ่ะ เพราะแบบว่าเฮ้ยเขา train ตัวแทนสุดยอดอ่ะ เพื่อให้ตัวแทนทำให้ได้เยอะๆให้เขาเก่งขึ้นอ่ะ ให้เขาเก่งขึ้น ให้เขามีความสุขมียอดขายเยอะขึ้น ที่พี่ได้ไปเรียนเนาะอืมเหมือนเนี่ย ปัจจุบันที่เราไปเรียนเนี่ย อ่ะเหมือนวันนี้เรามีทุนลงทุนไปแล้ว ลงทุนสินค้าอะไรไปแล้วก็ช่าง เราก็ต้องตัดสินใจที่จะทำค่ะ อย่าทำแค่เล่นๆ เราต้องตั้งใจทำให้มากกว่าคนอื่น อันไหนที่ไม่รู้ก็เรียนรู้ฟรี พี่ติ๊กก็เรียนรู้ฟรีเหมือนกันค่ะนะน้องเฟสเนาะแม่ก็เรียนรู้ฟรีนะครับนะเลี้ยงเฟสไปด้วยเนี่ยนะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ แต่อยากจะมีรายได้นะคะ ก็เปิดใจมาค่ะ มีคลิปให้เรียนรู้ก่อน
ไม่อิ่มไม่อิ่มเลยไม่เอา
เรียนรู้พอเข้าใจแล้วเออโอเคทำได้นะ เรียนรู้ได้ทำได้อ่ะ
อิ่มไม่เอาอิ่มไม่เอาอิ่ม
ก็มาทำด้วยกันไปลงไปก่อนลูก ไม่เอาก็อิ่มก็ลงไปก่อนลูก
ไม่ใช่ฉับ
เดี๋ยวเอาให้ นี่แหละ ลูกชายพี่ต้องมาแย่งโทรศัพท์แป๊บนึงอ่ะจบแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน จริงๆก็นั่งสมาธิแหละ แต่พี่ก็นั่งแล้ว
เจ็บ
แป๊บเดียวไม่ต้องทำคลิป
ฉับแม่
แต่แล้วนะคะทุกคน แต่อย่าลืมนั่งสมาธิแต่พี่นิดนั่งแล้วนะขอโทษนะอาจจะไม่ได้นั่งให้เป็นตัวอย่าง เพราะลูกชายแย่งโทรศัพท์หาวิธีทางก่อน
อย่ามา